ข่าวสุดสะเทือนใจสำหรับคนรักสัตว์อย่างหนักครับ เมื่อสุนัขจรจัดในค่ายทหารถูกวางยาเบื่อตายถึง สิบเจ็ด ตัว ล่าสุดแม่ทัพภาคที่สองลั่นต้องเอาผิดให้ถึงที่สุด เพราะนี่คือคดีอาญายอมความไม่ได้ครับ นี่คือภาพที่ได้จากเพจชมรมจิตอาสารักสัตว์เผยแพร่เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาใน เฟซบุ๊ก ครับ เป็นภาพของสุนัข หก ตัวแรกที่ถูกพบว่านอนตายอยู่ภายในค่ายทหาร หน่วยพัฒนาที่ สอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมา หลังจากนั้นไม่นานนะครับ มีการอัปเดตเพิ่มเติมอีกว่าสุนัขที่ถูกวางยาตายเนี่ยมีทั้งหมดถึง สิบเจ็ด ตัวเลยนะครับ
นอนตอนที่สามทุ่มปี สี่ทุ่มใช่ไหมครับสี่ทุ่มสิบสาม หมาเริ่มออกอาการ เอสี่ทุ่มยี่สิบสามรถขี่มา
เห็นไม่ชัดเลย
ครับ ไม่เห็นกี่คนด้วย
ชัวร์มันจอด
จอดเข้าไอ้ กระต๊อบครับ ไม่ถึงสองไม่ถึงสองนาทีที่รถขี่ผ่าน หมาก็เริ่มไปกิน นี่เวลาปกติ เพิ่มความเร็ว
เรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้นะครับได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สุนัขจรจัดบางตัวในค่ายทหารเนี่ยดันได้ไปกัดแพะที่อยู่ภายในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก ครับ ส่งผลให้แพะตัวนั้นเนี่ยตายไปครับ แต่เรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดเนี่ยก็คือวันถัดมาเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้นครับ สุนัขในพื้นที่หน่วยพัฒนาที่สองเนี่ยกลับตายเรียบทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวเลยครับเหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความสะเทือนใจอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนรักสัตว์และองค์กรด้านสิทธิสัตว์ครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยตั้งคำถามพร้อมกันว่าทำไมต้องฆ่าพวกมันทั้งหมด ไม่มีวิธีอื่นในการจัดการแล้วหรอ ความโกรธของสังคมนะครับได้ส่งไปถึงแม่ทัพภาคที่สองครับซึ่งทันทีที่ได้รับรายงานเนี่ยก็สั่งการให้แจ้งความดำเนินคดีทันทีพร้อมยืนยันว่าต้องลากตัวผู้กระทำความผิดมารับโทษตามกฎหมายให้ถึงที่สุดครับเพราะนี่คือคดีอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความได้บอกเลยนะครับว่าสำหรับการวางยาเบื่อสัตว์แบบนี้นะครับผิดกฎหมายอย่างชัดเจนนะตามพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และการจัดสวัสดิภาพสัตว์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับได้เลยครับซึ่งเป็นความผิดอาญาแผ่นดินที่ไม่สามารถยอมความได้ด้วยครับ หลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับโซเชียลแทบลุกเป็นไฟครับคนรักสัตว์หลายคนเนี่ยออกมาเรียกร้องให้มีการลงโทษผู้กระทำความผิดให้ถึงที่สุดครับบางคนเนี่ยถึงขั้นเสนอให้มีมาตรการที่เข้มงวดขึ้นในการดูแลสัตว์จรจัดในพื้นที่ทหารอีกด้วยครับบอกเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์แต่มันคือเรื่องของศีลธรรมและความรับผิดชอบต่อชีวิตแล้วครับน้องเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเป็นแค่สุนัขจรจัดทั่วไปครับแต่สำหรับอีกหลายๆคนเนี่ยน้องคือสิ่งมีชีวิตที่สมควรได้รับความเมตตาและการปกป้องมากที่สุดครับอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลเอ็นดูน้องสัตว์ทุกตัวบนโลกนี้กันด้วยนะครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย